ปากเอ๋ย ปากกา ที่ใช้เขียน เขาแปลเปลี่ยน เป็นปากคน จนใจหนอ เขียนเรื่องราว ที่ประสบ ด้านลบท้อ เขาก็ล่อ ด่าให้เจ็บ ช่างเหน็บแนม ฉันไม่ยุ่ง มุ่งด่าใคร ให้ขมขื่น เขาด่าฉัน ได้เรียบลื่น อย่างหลักแหลม แปรงฟัน ปากสะอาด ประกาศแถม คำเหน็บแนม มีเชื้อโรค อยู่ในปาก ถากถางได้ เฉียบคม สุดยอดนัก ได้ประจักษ์ น้ำจิต พิษของฝาก แม้ด่าแบบ ปิดบัง ฟังไม่ยาก วัดได้มาก ความคิด จิตใจคน ผลงานเขียน เกิดจากแรง บันดาลใจ ใช่ว่าใคร จงเจาะ เฉพาะหน เจอสิ่งดี เขียนสิ่งดี สุขใจล้น เจอหลากคน เขียนข้อคิด สะกิดใจ มาโจมตี ว่าปากกา ฉันด่าคน เขียนสิ่งเหม็น มากล้น ทนไม่ไหว หาเรื่องพาล เดือดดาล กันทำไม ถ้าไม่ชอบ ขออภัย อย่ารับชม สร้างสรรค์ งานเขียน อิสระ ใช่รานระ ทำเรื่อง ไม่เหมาะสม เกิดผลงาน ใหม่ๆ ได้ชื่นชม กลอนตลาด อิ่มอารมณ์ สุขสมใจ สื่อแนวคิด กิจกรรม ทำยามว่าง สร้างแนวทาง ของตน เกิดผลได้ งานอดิเรก ดีๆ ที่สนใจ เหมือนฉันได้ แต่งกลอน พักผ่อนเอ่ย